สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับกูรูบอมนะครับ จากเพจ Motorbike GURU Thailand โดยเช็คราคา .com นะครับ วันนี้มากับคู่หูคันใหม่อีกแล้วนะครับ เป็น Vespa GTS Super Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ I-GET ABS นั่นเองนะครับ รุ่นล่าสุดเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ Vespa นี่ชื่อนี้ก็คงคุ้นอยู่แล้วไม่คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากมาย รู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่า Vespa คือแบรนด์พรีเมียมสกูตเตอร์จากอิตาลีนั่นเอง แล้วก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่จะมาเติม line up ในส่วนของตระกูล จี ที เอส นั่นเองนะครับ วันนี้ได้เอามาลองในเมืองเลยนะฮะว่าเป็นเอามาใช้งานแบบเรียกว่า daily use ในชีวิตประจำวันนะครับ เราจะไปดูซิว่าพละกำลังของเขาความคล่องตัวนะครับ แล้วก็ความสนุกในการขี่นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนจะไปถึง part ตรงนั้นเรื่องของดีไซน์ภายนอกนั่นเอง จี ที เอส Super Sport หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม มี สาม สีนะครับ ก็คือสีขาว White INNOCENZA นะฮะหรือว่าสีขาวนั่นเองนะฮะมันจะมีชื่ออิตาเลียนผสมทำให้ดูเป็น Vespa แล้วก็สีดำนะฮะ Opaco นะครับก็เป็นเฉดดำแล้วก็สีใหม่ล่าสุดคือ Green Olive เป็นเขียวมะกอกนั่นเอง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่สีขาวเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนสีดำแล้วก็สีเขียวเพิ่มไปอีก หนึ่งพัน บาท ความแตกต่างจากปีที่แล้วเนี่ย ผมมาเทียบดูแล้วแบบมันอาจจะดูไม่ไม่ได้ต่างจากเดิมนะ เพราะว่าดีไซน์เขายังคงเดิมไว้ แต่ความเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยมันสวยขึ้นเยอะมากเลยคุณผู้ชม คืออย่างแรกเลยเนี่ยเดิมเนี่ยปีก่อนเนี่ยเป็นโครเมียมเพิ่มความหรูหราเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น piano black ทุกจุดเลยนะ โอ้มันมันทำให้รู้สึกว่าอันนี้มันคือสปอร์ตเนี่ยแล้วก็จะมีรอบคันเราจะมองผ่านไปก็จะมีโลโก้ดีไซน์ใหม่นะฮะสติ๊กเกอร์ด้านหลังเนี่ยผมคิดว่าสติ๊กเกอร์สีดำกับส้มที่คาดเนี่ยมันรับทุกอย่างหมดแล้วมันดูแบบคือใช้แบบเดิมๆได้เลย standard มันสวยและลงตัวผ่านการคิดมาเป็นอย่างดีสำหรับทุกรายละเอียดที่มีการปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็โบตรงกลางเนี่ย texture มันเป็นคาร์บอนนะฮะช่องลมเนี่ยมันจะแซมด้วยสีแดงแบบสดๆอย่างเงี้ยนะครับล้อแม็กก็ลายใหม่เป็นแบบด้านด้วยนะครับแล้วที่สำคัญคือเบาะเนี่ยผมชอบมากเลยผมว่าทรงมันมันไม่เหมือนเดิมนะเดินด้วยด้ายสีส้มอ่ะให้มันรับกับตัวช่องลมตรงโบตรงกลางนะครับนี่เลยที่ชอบมากที่สุดคือกระจกมองข้าง ผมว่าอันนี้มันเป็นการออกแบบที่ใช้แบบทรงเรียวแบบนี้เป็น piano black เนี่ยมันคือสปอร์ตแล้วมันช่วงมันสั้นแล้วมันดูแข็งแกร่งมันดูไม่ไม่กองแกงนะฮะ นอกจากภายนอกแล้วนะครับ เราจะมาดูใกล้ๆกันนะครับ โอ้โห มันดีไซน์ใหม่นะ มันกรอบมันอาจจะดูเหมือนเดิมนะฮะ นี่พอบิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูเก๊ก่อน นี่ อันนี้คืออะไรที่แบบ love มากสำหรับ Vespa แล้วนี่ ก็นี่นะครับเราก็สามารถเนี่ยชาร์จได้ ชาร์จแล้วนะฮะ แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ปิดเก็บ เนี่ยสุดยอด มีเฉพาะ Vespa แล้วก็มีขอเกี่ยวนะครับสำหรับใครที่แบบนะ จะมีถุงอะไรไปตลงตลาดหรืออะไรถุงผ้าอะไรเงี้ยไปของซื้อของตามมินิมาร์ทนะครับก็สามารถเกี่ยวได้เป็นฟังก์ชันที่ครอบคลุมแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วตรงนี้ยังชอบอีกเรื่องของปุ่ม กดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณไฟเลี้ยว หรือว่าการปรับเปลี่ยนเมนูที่มันเป็นส่วนของจอดิจิตอลตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้ง่ายเลย ส่วนระบบ Keyless เนี่ยไม่ต้องห่วงครับเขามีมาให้ทุกรุ่น และที่ชอบมากๆคือตัวรีโมทมันหรูเหมือนรถยนต์แบรนด์พรีเมียมเลยนะ รายละเอียดเขาดีนะมีความตั้งใจมากๆเลยนะฮะ ในส่วนของ Keyless System ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้รถคันนี้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ การปลดล็อกรถ หรือเปิดปิดที่เก็บของใต้เบาะแม้กระทั่งการค้นหารถนะครับ เวลาเราจอดแล้วก็อาจจะมีมอเตอร์ไซค์คันอื่นที่คล้ายกันอยู่หลายคันนะครับ แต่ข้อควรระวังห้ามเก็บรีโมทไว้ใต้เบาะและก็ช่องเก็บของด้านหน้าที่เมื่อกี้ผมชาร์จมือถืออย่าเผลอเอากุญแจไปวางแล้วล็อกโดยเด็ดขาดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่าเอาไปวางตากแดดจะจัดแดดบ้านเรานี่มันร้อนมากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าอย่าให้ไปโดนน้ำโดยเด็ดขาดนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับแหมมัน Connect ได้ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้อง Connect รุ่นนี้ก็เช่นกันนะครับ สามารถ Connect ผ่านแอปพลิเคชันของ Vespa ที่ชื่อว่า Vespa Mia ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยอ่าเปิดต้องใช้รีโมท ผมว่าโอเคใส่ของได้แล้วก็เปิดถังน้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ วัสดุการประกอบดีมากๆ ทุกอย่างดูแพงแล้วก็หรูมากนะครับ รวมเป็นองค์ประกอบที่ทำให้มันอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่แล้วนะครับ ผมจะพาไปชมการใช้งานจริงในเมืองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะฮะว่าความรู้สึกหลังจากที่ได้ไปลองมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร
Tonight we're gonna leave it on the floor. Yeah, let's move until we just can't anymore. Let's dance the night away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 .
สมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ i-GET เป็นสูบเดียว สี่ จังหวะ แล้วก็ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นมีหม้อน้ำหายห่วงได้สำหรับการใช้งานในเมืองบ้านเรานะครับ ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี่ในเมืองนอกเมือง หรือว่าเดินทางไกลแบบ touring นะครับ วันนี้ที่ขี่มาทั้งหมดนี้นะครับ เป็นจากชานเมืองนะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนในตัวเมือง ซึ่งผมบอกเลยว่ามันให้ความคล่องตัวสูง แล้วก็มีความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ได้ไปสัมผัสมา นั่นก็คือรุ่น Sprint นะแต่ จี ที เอส เนี่ยแบบคลิกมากเลยเขาเรียกว่าแบบมันลงตัว performance เนี่ย พอเพียงโอเคเลยสำหรับการใช้งานในเมือง การเลาะเลี้ยว การเปิดคันเร่งทุกอย่างเนี่ยมัน smooth ไม่มีอืดเลย คือสามารถพาเราได้ แต่ก็ไม่ถึงกับปรู๊ดปาร์ตนะ เพราะว่าเป็นคลาส ร้อยห้าสิบ ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ที่สำคัญคือความประหยัดจากคลาสนี้นะครับ คือเอามาใช้งานในเมืองคลาส ร้อยห้าสิบ มันพออยู่แล้ว สบายๆ แล้วทำให้รถเนี่ยมันไม่หนัก อย่างคันนี้หนัก ร้อยห้าสิบ กิโล ก็ถือว่าโอเค แล้วถ้านั่งแบบ upright เนี่ยหลังตรงเนี่ยมันทำให้เราไม่รู้สึกเมื่อยเบาะเนี่ยนั่งได้เต็มก้นเบาะกว้างแล้วก็ใหญ่จะขยับก้นหน้าหลังเนี่ยผมว่ามันโอเคมากๆ แล้วก็เผื่อให้กับคนซ้อนด้วยนะครับผมว่าก็เกาะเอวกันไปเนี่ย touring เนี่ยสบายเลยนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการเบรกเนี่ยผมว่ามันสมดุลมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็นอะไรที่ผมว่ามันลงตัวมากๆเลยนะสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง แล้วก็ขับขี่ท่องเที่ยว Vespa GTS Super Sport หนึ่งห้าศูนย์ I-GET ABS นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท นั่นก็คือสีขาวที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับถ้าสีดำกับสี Green Olive ก็บวกไปอีกแค่ หนึ่งพัน บาท องค์ประกอบต่างๆ วัสดุที่เอามาใช้ประกอบรถเนี่ยผมบอกเลยว่ามันสมราคา และตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของรับ voucher สามพัน บาท แล้วก็ Vespa Licensing รวมไปถึงการ Maintenance ฟรี หนึ่ง ปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนนั้นก็รอติดตามกันทุกช่องทางของเรานะครับ Motorbike GURU Thailand โดย เช็คราคา ดอท คอม